สวัสดีครับ ผมนายกนกพล เดี่ยวไธสง วันนี้จะมานำเสนอเรื่องซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ บำรุงรักษาเครื่องยนต์ 1 ดูแลหม้อน้ำเป็นประจำ 2 เปลี่ยนสายพานทุก 50,000 กิโลเมตร 3 เช็คแผ่นกรองอากาศเครื่องยนต์ 4 อย่าปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้ง 5 ขั้วแบตเตอรี่ต้องไม่มีคราบขี้เกลือ 6 หมั่นสังเกตหัวเทียนให้ดี การรักษาความสะอาดห้องเครื่องภายในรถยนต์ของคุณนั้นจะช่วยรักษาชิ้นส่วนต่างๆ ให้ทำงานได้ดีและมีอายุการใช้งานอย่างมานาน รถควันดำเกิดจากอะไร รถควันดำเป็นปัญหาที่มักพบในรถยนต์เครื่องยนต์ดีเซล แต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้กับรถเบนซินทั่วไปเช่น โดยมีสาเหตุหลักๆ ปัญหาหม้อน้ำ ปัญหารถหม้อน้ำรถรั่วเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ โดยเฉพาะกับรถยนต์ที่ใช้งานมานานหลายปี ดังนั้นจึงต้องตรวจสอบหม้อน้ำรถยนต์และน้ำยาหม้อน้ำรถยนต์อย่างสม่ำเสมอ ตรวจสอบกรองอากาศ ไส้กรองอากาศมีหน้าที่ทำให้การเศษฝุ่นที่ในการกรองเศษฝุ่นต่างๆ เพื่อไม่ให้เข้าไปในเครื่องยนต์ เพราะหากเศษฝุ่นหรือสิ่งแปลกปลอมต่างๆ แบตเตอรี่มีวิธีจัดการอย่างไร เมื่อแบตเตอรี่รถของเรามีขี้เกลือขึ้น ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นานเพราะอาจส่งผลทำให้ขี้เกลือที่ขึ้นมานั้นไปปิดกั้นกระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ ให้ทำงานได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ ทำให้รถสตาร์ทเครื่องติดได้ยากขึ้น การตรวจสอบและหรือเติมของเหลวในรถยนต์ที่จำเป็น สิ่งที่ต้องใช้ น้ำมันเครื่องและของเหลวชนิดอื่นๆสำรองหากจำเป็น เศษผ้าสำหรับเช็ดทำความสะอาด เก็บของเหลวต่างๆ